โอเค ตกแต่งไงน้องจะตกแต่งอะไรเอ่ย
นี่ นี่หนู
นี่ก็มีที่ตกแต่งนะ
นี่เราจะตกแต่งตรง
เป็นหมี
หมี
เขาจะเขาจะตก
โอ
แล้วเรานี่
้
ของน้องเป็น
นี่หน้ามัน
ของน้องอ่ะ หัวสีเขียวกับตัวสีส้ม
โอเค เอ๊ะตกแต่งอะไรอุ๊บ โอ้น่าอยากจัง
นี่ เห็นสตรอเบอรี่แล้วเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะ
อ้าวเหรอ โอ้น่ากินจัง
ของเจด้ามีองุ่นกับสตรอเบอรี่
ของพี่ด้ามีองุ่น
อันใหญ่สุดก็จะเป็นองุ่นกับสตรอเบอรี่นี่แหละ
โอเค
อุ้ยหมีจะตก
แล้ว นี่สับปะรดก็มี
ฮัลโหลของด้า
แล้วทำไมไม่ไว้ตรงวิคีด้วย
น้องทำมาเถอะ โอ้
เจ้าของน้องสวยไหม
ใช่ดูพี่ไว้ตรงวิคี
มีเชอรี่ด้วย
โอ้น่ารักจังเลย อร่อยอ่ะตกแต่งด้วยตกแต่ง
ตกแต่งข้างหลังด้วย
เห็นที่มัน
อ่า
จะตกแต่งให้หมด
ของอ่าน้องจ้า
เหลือสองชิ้น
มีมี ของน้องเหลือสองชิ้นเหมือนกัน
เหลือสองชิ้นก็ตกแต่งเลย โอ้ตกแต่งเต็มเลยอ่ะ
เออไม่ใช่น้องเหลือสามชิ้น
จึ๊บโอ้น่ารักจังเสร็จยังของพี่ด้าเสร็จยัง
เสร็จแล้วของน้องยังไม่เด็ด
ของพี่ด้าเสร็จแล้วอ่ะพี่ด้าโชว์แม่ โอ
ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้
้
ส่วนข้างหลังจะเป็นอย่างนี้
ตกแต่งไอศกรีมกันน่ารักจังอ่ะน้องชนะละเสร็จแล้ว
ของเจน่าเป็นบลูฮาวาย
ของจะได้บูฮาวายของน้องเป็นเรนโบว์กินได้เลยค่ะอร่อยไหม
จะกินเชอรี่
นี่จะกินโชว์
โอเค